61นี่ละ62นี่ละไปว่ารอดหรอกมันนะ
ไปบ่รอดแท้
ไปบ่รอดแท้
แม่น
โอ้ครับผม
ครับ
บ่ต้องกลับเลยฟันไปตรงๆเลย
ฮะ
เราบอกว่าต้องกลับอีก
บ่ต้องกลับเลยมันบ่กลับไงบ่เคยกลับ
โอ้
กระโดดออกตรงๆเลย
ไปบ่รอดแท้
บ่รอด
ไปบ่รอดแท้บอกแท้
ถ้า 35ยังตรงๆเลย35
เออ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้พา ทุกท่านนะครับมา เอาแนวทางกับเซียนไสวนะครับผม นะครับเซียนไสวเพิ่นก็ เลขวิ่งนะครับเพิ่นก็เข้านะครับเนาะเลขวิ่งเพิ่นเข้าเด้อครับแต่ว่าเลข จับคู่เพิ่นจับผิดนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งในงวดวันที่1ตุลาคม2564นะครับว่าเซียนไสวนะครับเพิ่นจะมีแนวทางตัวใดกันแน่นะครับเพิ่นจะให้เลขวิ่งตัวใดแน่นะครับจับคู่ให้ตัวใดนะครับ ผมทุกท่านก็เตรียมสมุดและปากกานะครับเตรียมจดเตรียมแคปไปพร้อมๆกันนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามนะครับ ถามกับเซียนไสวนะครับเซียนไสว บุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับเนาะว่าเซียนไสวเพิ่นจะ ให้แนวทางเป็นตัวใดกันเนี่ยนะครับเนาะนะครับเซียนไสวบุรีรัมย์นะครับเด้อพี่น้องนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะ บ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับเนาะนะครับเซียนไสวเพิ่นก็มาเฮ็ดงานนะครับอยู่ ที่พักนะครับผมนะครับ โรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามนะครับกับเซียนไสวนะครับ เซียนไสว นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะให้เป็นตัวใดกันเนาะครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันนะครับเนาะกับเซียนไสว นะครับคนบุรีรัมย์นะครับหลังจากเพิ่นก็ให้ งวดที่ผ่านมาครับเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าเบิดนะครับผม เข้านะครับไปติดตามกันนะครับผมอยู่ด้านใน นะครับ ก็ ครับสวัสดีครับผมเซียน
สวัสดีครับผม
ไสวนะครับเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม นะครับเมื่อนี้จะมาขอแนวทางนะครับ เอาแนวทางนำในวัน ที่1ตุลาคม 2564นะครับของเซียนไสวนะครับ
ได้
เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ครับ ในงวดวันที่1ตุลาคม 2564นะครับมีความมั่นใจหลายปานใดครับผมที่เฮ็ดสูตรนี้
แมน มั่นใจ 100%เลย
มั่นใจ 100% แล้วบ่ครับ ที่เฮ็ดสูตรออกมาแล้วมันบ่ครับ
แมน
นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับเนาะว่า เซียนไสวครับเพิ่นจะมีแนวทางตัวใดกันแน่นะครับผมนะครับเตรียมสมุดปากกาเตรียมจดเตรียมแคปกันนะครับกับเซียนไสวนะครับ
เซียนไสวว่างแนวทางมางวดนี้นะครับผมนะครับมีความมั่นใจขนาดใดครับในงวดของพันสิว่างวันที่1ตุลาคมนี้ครับ
มั่นใจเต็มร้อยครับ
มั่นใจเต็มร้อย
มันใจเต็มร้อย
นะครับฝากถึงพี่น้อง FC บ่ครับผมที่เพิ่นรับชมอยู่นะครับผมเป็นแนวทางหรือว่าเป็นหลักฐาน
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ให้ FC ไอ้ที่ว่าอันคิดว่าที่ วิ่งก็ได้กัน ไอ้ว่าบอกว่าเป็นเนาะบอกว่าเก่งเนาะ
อ๋อหมายถึงว่า FC เอาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ถ้าเกิดว่า
แม่นได้สามารถ
สิเอาไปเป็นตัวเลขหลักตัวหยังก็ได้นะครับผมหรืออยากจะไปจับหลัก10หลักร้อยสำหรับตัวเลขนะครับตัวเลขของเซียนไสวในงวดนี้มีตัวเด่นตัวรองบ่ครับผมหรือจังไดครับ
แม่น มีครับมีครับ
มี ทั้งหมดจักตัวครับ
มีหกตัวเนาะ
ครับสูตรของเซียนไสวนี่คันตามหลักแล้วนี่ถ้าเกิดรัฐบาลประกาศผลออกมานี่สามารถที่สิคำนวณได้เลยบ่ครับหรือแบบใด
คำนวณได้เลยครับ
คำนวณได้เลย
แม่น
อ่ะนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือเซียนไสวนะครับผมนะครับเป็นอีกกูรูท่านหนึ่งนะครับที่เพิ่นมีสูตรคำนวณนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็มีผลงานอยู่เนาะ
ครับ
นะครับผมทางทีมงานของเราก็เลยได้ตามต่อนะครับผมสำหรับงวดวันที่1ตุลานี่สิเป็นตัวใดเขียนไว้เรียบร้อยแล้วบ่ครับผม
เขียนไว้แล้วค่อยว่า
อ่ะครับผมขออนุญาตเมืองนะครับที่เขียนไว้นะครับ นะครับเด้อพี่น้องเฮานะครับถ้าได้ที่มีปากกาและสมุดก็เตรียมจดไปพร้อมๆกันนะครับผมนะครับ
อ่ะนะครับผม โอ้เตรียมจดเตรียมแคปกันเลยนะครับผม
สาม
เซียนไสว นะครับในงวดวันที่1ตุลาคม2564นะครับ เซียนไสวเพิ่นวางมานะครับ3ตัวบน นะครับ3ตัวบน8 4 2 8 6 5ส่วนจับคู่ล่างนะครับเนาะจับคู่บนล่าง มี61 65 41 42 62แล้วก็64นะครับส่วนสลับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นให้นะครับเด้อครับเพิ่นให้วิ่ง6นะครับเพิ่นเด่นไปที่6ส่วนอันนี้คือเป็นเด่นหลักหน่วยบ่ครับ
แม่นหลักหน่วยหนึ่งกับสอง
โอ้เด่นหลักหน่วยมี1กับ2
นะมีแน่นอนสองตัวเนี่ย
อ๋อ
ขันว่าขันว่า
แล้ว
FC บ่พอใจว่าเจ้าครูบ่ถือหาครูได้เลย
ผมหมายถึงว่าถ้า FC อยากจับเอง
แม่น
นะครับ ให้จับกับตัวไหนครับ
จับตัวหนึ่งกับสอง
1กับ2นะครับ
ตัวหนึ่งกับสองเป็นหลัก
เอานอกจากที่เซียนจับให้คือ61 42เนาะที่มี1กับ2เนาะก็มี62 61 42แต่ว่าเซียนนี่มั่นใจว่า1กับ2สิมาแม่นบ่ครับ
แม่นมาแน่นอน
ก็ถ้าบ่มักตามที่เซียนจับให้ก็ไปจับกับตัวอื่นได้แม่นบ่ครับ
ได้
อ๋อครับผม
1กับ2เป็นหลักหน่วย
หลักหน่วย
ถ้าไผมีหลัก10เอามาจับใส่กับ1กับ2นั่นมาครับ
แม่นได้ผู้ใด
อ๋อ
มองมีศักดิ์สิทธิ์
ครับอ๋อ
ครับเซียนครับผมสอบถามแทน FC นะครับผมตัวใดที่เป็นตัวที่เซียนคิดว่าเป็นตัวที่มักที่สุดในจำนวนทั้ง6ชุดของจับคู่บนล่างนะครับผม
มากที่สุดคือ62กับ61
ครับ62กับ 61
โอ้
ให้ซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
ครับ ครับวงกลมให้ได้ป่ะครับผม
ขี ดเส้นใต้ให้แน่ครับ
มาวงกลมให้ได้ครับเซียนครับผมวงกลมให้ได้
อ่ะ มักตัวใดวงกลมเลยครับ
62 เนาะ
6 6 2
อันนี้เซียนมักเลยครับเด้อ
6 1
61 หาลอตเตอรี่ได้เลย
หาลอตเตอรี่ได้เลย
แม่นสองตัวเนี่ย
61 62
ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีแนวทางเด็ดๆนะครับผมก็สามารถที่มาจับได้กับของเซียนไสวเนาะเซียนไสวเด่นให้มา6นะครับวิ่ง6เลยนะครับเด่นหลักหน่วยนะครับเพิ่นให้มา1กับ2นะครับจับคู่กับจังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับจับคู่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมนะครับ3ตัวบนกับ842 865นะครับเน้นเข้าไปอยู่ที่เลข6เป็นตัวหลักนะครับสำหรับเลข3ตัวของเซียนไสวเพิ่นก็จับมามี8เข้ามาอยู่คือ842นะครับผมนะครับเป็นสูตรนี้เดินดีมาตลอดบ่ครับอาจารย์ครับผม
โดนดีมาตลอด
เดินดีตลอดเป็นได้มาประมาณจักงวดแล้วครับที่เดินเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อสั่ง
ลักษณะนี้สามที่งวดนี้แล้วนะ
สามที่งวดนี่
3-4งวด
ที่งวดนี้
นะครับ นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ
แต่
FC เนาะนะครับผม
ต้องว่าหัน บ่ได้จับสามหามันเป็นเลขจับแตะเลขดับไปไหน
อ๋อครับ
มาไปแก้ตัวแก้ไว้แล้วนะไปบอกเราอยู่
อืมครับ
คำนวณบ่ว่าสิเป็นหลักเด่นหลักสิบที่เพิ่นมีหลักร้อยหลักสิบอยู่นำนี่เซียนพอที่สิสามารถที่ให้เบอร์โทรได้หรือว่าบ่ทันได้เปิดเบอร์โทรครับ
บ่ให้เบอร์โทรศัพท์
ครับผมนะครับ
อืม
ให้เขาอีกงวดนี้ก็
อ๋อครับผมนะครับขอทำความเข้าใจกับพี่น้อง FC นะครับเด้อนะครับผมนะครับเซียนไสวท่านยังไม่ได้ให้เบอร์โทรนะครับสำหรับงวดนี้ถ้าเกิดว่าสอบผ่านหรืออย่างไรนะครับเราจะลงเบอร์โทรให้นะครับผมนะครับสำหรับเซียนไสวนะครับในงวดวันที่1ตุลาคม64นะครับผมนะครับพี่น้องเฮาสุผู้สุคนถ้าเห็นตัวเลขตัวใดนะครับผมถ้าชอบก็นำไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมถ้าบ่ชอบก็ผ่านๆหรือมึงไว้ก่อนนะครับจดไว้ก็ได้แคปจดไว้ก็ได้นะครับผมนะครับเนาะเก็บเป็นสถิติก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเซียนไสวเพิ่นว่างมา3-4งวดแล้วก็สอบเข้าทุกงวดพี่น้องเฮาคอยนำไปวิเคราะห์พิจารณานำหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดต่อๆไปได้เลยนะครับทางช่องและทีมงานของเฮาก็ต้องขอขอบคุณพ่อไสวมากๆเลยที่ได้มาแบ่งปันนะครับให้
สูตรของพ่อ
สูตรนี่มีแต่โดนแล้วเนาะ
ที่โดนแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดสูตรหายเที่ยวว่าหั่น
ที่สุดเลย แม่น
ว่าหัวตะหาเห็นสามงวดที่ผ่านมานี่ก็หัวตะสิได้เริ่มเฮ็ดใหม่
แม่น
หัวตะหาไอ้สูตรเห็น
ไปจับเลขไปจับเลขดับไห้แม่งก่อนผู้หันว่าโอ้
<laughs> โอ้
ยมานอนจิต
ครับ
บอกอีเลขไปซื้อทำหาไปซื้อทำของอีน่ะ
เอางวดนี้มั่นใจเนาะ
มันใจเต็มร้อยเลยเนี่ย
ครับ
มีหนึ่งกับสองแน่นอนสองน่ะ
ฮะ
ฟันไปเลยหนึ่งกับสอง
ฟันไปเลย แมนฟันเอาผู้ใดว่ามากับหาครูใส่เลย
อืม
ว่ามาที่ผมจับอ่ะ
อืม
คือมัก
หนึ่งกับสองนี่อยู่หลักหน่วยเลยบ่ครับ
อย่างไรกันมัก9 9 2อย่างที่นะ9
อืม
ครับครับ
2 8 2แล้วเด้
ครับ
ขัดว่ามักที่ผมจับให้เนาะ
ครับครับ
มีแท้ๆ
มีแท้หนึ่งกับสองนะครับ
แมน
หลักหน่วย
สั่งไว้
หนึ่งกับสองเนี่ยมาหลักหน่วยแท้
มาแน่นอน
มาแน่นอน
แมน
ครับมาแท้แน่นอนนะครับคือ
แมน
หนึ่งกับสองนี่หลักหน่วย
แมนมาแท้ๆตักสิเป็นตัวไหนซะนะ
ถ้าว่าไผมีหลักสิบให้เอามาใส่กับ
แมนได้เลย
ของเซียนไสวได้
แมนได้
นะครับผมเอา
ต้องมีขาใดขาหนึ่งก็เนาะต้องติดออกมาให้เห็น
ครับถ้ามีไผมีหลักสิบก็เอามาใส่หลักหน่วยเซียนไสวได้
ได้
เพราะว่าเซียนไสวนี่ก็คือได้มาหนึ่งกับสอง
แมน
ครับหลักหน่วยเนาะ
แมน
ครับผมหลักหน่วยก็ได้หนึ่งกับสองก็เซียนก็จับให้มาแล้วมี61 62
แม่น
42นะครับจับให้เนาะครับเนาะ
41 42
41 42
ให้เอาลอตเตอรี่ไปโลด61 62อ่ะซื้อจับลอตเตอรี่ไปเลย
ตัวที่เซียนไสวมักคักๆมักแห้งๆครับคือตัวใดครับ
คือ62
ฮะ
62
62กับ61เนาะ
62กับ
แม่นสองตัว
61
61ที่มั
แม่น
กที่สุดเนาะ
แม่น
ครับ
แต่เลขวิ่งนี่เซียนบอกว่าให้วิ่งหก
แม่น มัน1 1 2 6สินะมันว่าจับหก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเคยออกมาแล้วเนี่ยตัวเนี่ยผมจับไว้แล้วงวดนั้นออก261 เนี่ยงวดเนี่ยงวดนั้นน่ะ
ครับ
สูตรนี้ป่ะครับ
แม้ถูกนี่นะผมถือทั้งบนทั้งล่างถือหกเก้าน่ะอันนี้นะเนี่ยจับหกอ่ะแต่มันจะเข้าแบบนี้บ่
อืม
นั่นละ แต่ว่าบ่ พลาดแน่นอน
บ่พลาดแน่นอนเนาะครับ
แต่ว่าเป็น บนนั้นเป็นเลขดับสำหรับเลข62เนี่ยว่า FC ฟังซื่อเนาะ
อืม
แต่ว่าให้ถือล่างอย่างเดียว เนี่ย
62ให้เอาไปล่างบ่
62เนี่ย แม่เลขดับ
อืม
661เนี่ยมันบ่ดับ แต่ที่ว่า มันเหมือนเงินไหล
ตามสูตรเนาะตามสูตร
เอาตามสูตร
คือ62นี่ดับบน ครับครับ
ให้ซื้อหน่อยไว้
ครับให้ซื้อหน่อยไว้ให้นักล่างเนาะครับ
จับ แมน
ครับ
เลขวิ่งนี่มันหันก็เข้าไปได้เนาะแม่นบ่วิ่งเราอะ
เขาถึงบนถึงล่างครับเขา
ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ให้ตัวเดียวแล้วบ่ครับวิ่ง
แมน
ให้หก
ให้ตัวเดียวให้หกตัวเดียว
บ่ คันที่ให้ เป็นบนเป็นล่างที่มันหลายตัวบ่ล่ะมันก็
อืม
เอาเป็นสี่ก้อน
โอ้ครับ
เอาหกบนหกล่างเลย
แมน61นี่นะ62นี่นะไปว่ารอดหรอกมันนะ
ไปบ่รอดแท้
ไปบ่รอดแท้อืม
แมน
โอ้ครับผม
ครับ
บ่ต้องกลับเลยฟันไปตรงๆเลย
ฮะ
เราบอกว่าต้องกลับอีก
บ่ต้องกลับเลยมันบ่กลับไงบ่เคยกลับ
โอ้
กระโดดออกตรงๆเลย
ไปบ่รอดแท้
บ่รอด
ไปบ่รอดแท้บอกแท้
ถ้า 35ยังตรงๆเลย35
เออ
เออ
ถ้า FC แฟนช่องเพิ่นอยากกลับก็ให้เพิ่นกลับเนาะ
แมน
แต่ว่าเซียนบอกว่า
บ่ต้องกลับหรอกเสียเงินดีไปซื้อ
บ่ต้องกลับเลย <laughs> ไปบ่รอดแท้
บ่รอด
ไม่ต้องกลับ
โอ้ครับ
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับไปไม่รอดแน่
เสียเงินถิ่มซื่อๆ
แม่นเสียเงินที่ไปซื้อ
<laughs> เราอ่ะ
เอาใส่ตรงเลย
อ่ะ
สุดยอดเลยครับ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณนะครับเซียนไสวที่ให้แนวทางนะครับกับซีในงวดวันที่1ตุลาคม2564นะครับผมก็ขอบคุณเซียนไสวหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ